สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ผมมีความรู้ดีมาฝาก วันนี้จะให้ดูพระองค์นี้ครับ วันนี้ เหรียญหลวงพ่อทวดพิมพ์หยดน้ำเป็นเนื้อเงินนะครับ รุ่นอะไรเนี่ย ฉลองครบรอบ เก้า ปี หลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคล สองห้าห้าหก น่าจะเป็นรุ่นที่ เอฟ ซี เคยสอบถามมานะครับ ในคอมเมนต์นะครับบอกว่ารุ่นครบรอบ เก้า ปียังอยู่ไหม ยังอยู่นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์นี้นะ ถ้าเป็นพิมพ์นี้ยังอยู่นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะ ส่วนองค์ที่จะให้ดูวันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงิน เดี๋ยวจะส่องให้ดู จะซูมให้ดูว่าชัดไหม สวยไหม เนื้อเงินแท้นะครับ สร้างน้อยด้วยนะครับ ได้ยินว่าสร้างน้อยด้วย อ่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ อ่ะ มาชมกันเลยนะครับ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์หยดน้ำเนื้อเงินแท้นะครับ องค์นี้ หลวงพ่อทวดนั่งบนฐานบัวเขาว่าอะไรเนี่ย ครบรอบ เก้า ปี หลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคล สองห้าห้าหก เป็นพิมพ์ที่สวยงามมากนะครับ คมชัดมาก ถ้าเราส่องกล้องดูนะครับ รายละเอียดจะเยอะมาก ตามขอบเหรียญตามพื้นเหรียญนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นเจ้าอาวาสนะครับ พระครูประภัสสรวรพินิจ วัดห้วยมงคล ดูเหมือนตัวหนังสือตรงนี้จะขยื่นนะครับ น่าจะปั๊มสองครั้งนะครับนี่ สระอามีสองที่นะครับ บล็อกขยื่น น่าจะเป็นที่บล็อก น่าจะเป็นที่บล็อกนะครับ ผมมีเนื้อทองเหลือง อะไรอ่ะ ฝาโศก แต่ผมมีเนื้อทองเหลืองมาให้ดูเหมือนกัน นี่นะครับ ขยื่นเหมือนกัน น่าจะเป็นที่บล็อกนะครับ น่าจะเป็นที่บล็อก ปั๊มมาตรงนี้ขยื่น สระมีสองที่ เนื้อทองเหลืองยังมีให้บูชาอยู่นะครับ เนื้อทองเหลืองเท่าไหร่นะ เนื้อทองเหลือง ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ องค์นี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ น่าจะเป็นรุ่นที่พี่น้อง เอฟ ซี สอบถามมาในคอมเมนต์นะครับ ว่ารุ่นครบรอบ เก้า ปียังอยู่ไหม น่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับ น่าจะเป็นรุ่นนี้ นี่ครบรอบ เก้า ปี องค์นี้ผมเคยถ่ายไปนานแล้ว ถ่ายจนจำไม่ได้แล้วว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหน อ่ะส่วนวันนี้จะให้ดูองค์นี้ชัดๆ จะให้ดูองค์นี้ชัดๆนะครับ วันนี้เป็นเนื้อเงินแท้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดกล้องซูมให้ดูชัดๆเลยให้ดูความสวยงาม ถ่ายไว้ให้เป็นความรู้ <coughs> เป็นภาพของพี่ที่รู้จักนะครับ เป็นตำรวจอยู่ในค่ายนเรศวร องค์นี้นะครับ จำนวนการสร้างน้อยมาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เดี๋ยวลองซูมแบบยังไม่ติดกล้องดูก่อนจะชัดไหม พระครูประภัสสรวรพินิจ วัดห้วยมงคล การตัดขอบเหรียญ เนื้อเงินนี้มันจะนิ่มนะฮะเนื้อเงินนี้มันจะนิ่ม เวลาตัดขอบเหรียญเนี่ยมันก็จะมีรอยเต็มขอบเหรียญเลยรอยตัดเต็มขอบเหรียญเลย นี่ความสวยงาม ความสวยงามของเหรียญรายละเอียดต่างๆ กล้องไม่ค่อยซูมเท่าไหร่ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สวยมากนะครับสวยมากสวยมาก เดี๋ยวผมจะติดกล้องซูมให้ดูนะครับซูมให้ดูชัดๆเลย นี่ครับดูผ่านกล้องกันบ้าง ดูรายละเอียดผ่านกล้องมั่ง ซูมขึ้นมาอีกซูมขึ้นมาอีก อ๋อเสียงช่าง ช่างกำลังทำงานนะครับช่างกำลังปูกระเบื้อง ทำพื้นหลวงพ่อทวด ทำพื้นใหม่ จะให้เสร็จก่อนปีใหม่จะเสร็จไหม นี่นะครับ ความสวยงามรายละเอียดการแต่งขอบถ้าเราติดกล้องแบบนี้จะเห็นชัดมาก นี่รอยแต่งขอบ ดูความสวยงามดูความคมชัดของหลวงพ่อ สวยจริงๆคมชัดจริงๆ มองเห็นลูกตาเลยนะครับ ใครมีเก็บไว้ให้ดีนะครับรุ่นนี้สวยมากสวยมาก ส่วนมากเนื้อเงินจะสวยทุกพิมพ์อยู่แล้วนะครับสวยทุกรุ่นเนื้อเงิน คมชัดทุกรุ่น ด้านข้างจะเป็นอักขระ รอยแต่งขอบ มองเห็นเส้นผมหลวงพ่อเลย รอยแต่งขอบชัดเจนนะครับ พระใหม่ๆ พระใหม่ๆดูง่ายๆถ้าพระไม่สึกจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกวัดเลยถ้าพระไม่สึกต้องมีรอยแต่งพิมพ์แบบนี้ สังเกตง่ายๆนะครับสังเกตง่ายๆดูพระแท้พระปลอมดูรายละเอียดของการแต่งบล็อกแต่งพิมพ์เขานี่แหละ นี่บล็อกขยื่น สระมีสองที่นะครับคอควายก็มีสองที่ คอควายสองตัว สวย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  รุ่นครบรอบเก้าปีหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ หลายคนไม่เคยเห็น ขนาดผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับเนื้อเงิน <laughs> ผมเห็นแต่เนื้อทองเหลือง พอดีพี่เขาเอามาให้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ให้เป็นความรู้นะครับเป็นความรู้เป็นข้อมูลความรู้เอาไว้ศึกษา มีหลายพิมพ์เหมือนกันนะครับมีหลายพิมพ์มีหลายรุ่นที่ search หาใน Google search หาใน YouTube ไม่เจอ อ่ามี เอฟ ซี สอบถามมาอีกพิมพ์หนึ่งนะครับพิมพ์อะไรนะพิมพ์ พิมพ์ซุ้ม พิมพ์ซุ้มอะไรสักอย่าง พิมพ์ต้อหรือพิมพ์อะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะ หามาถ่ายให้ชมนะครับ พิมพ์ต้อหรือพิมพ์อะไรนี่แหละที่สอบถามมานะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อทองเหลืองอีกรอบหนึ่ง ดูเนื้อทองเหลืองอีกรอบหนึ่งจะสวยไหมสวยเท่ากับเนื้อเงินไหม เนื้อทองเหลืององค์นี้ ให้ร่วมทำบุญหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับนี่ เห็นไหมครับเนื้อทองเหลืองก็จะประมาณนี้นะครับ ดำได้ ดำได้มีสนิมขึ้นได้นะครับ รอยแต่งขอบมีเหมือนกัน เหมือนกับรอยหินเจียเล็กๆนะครับหมุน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 เจียแต่งขอบแต่งขอบ ตรงนี้เป็นตำหนิหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอส่องดูก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ตำหนินะครับตรงนี้ไม่ใช่ตำหนิ น่าจะเป็นโค้ดต่อโค้ดไว้ แต่ไม่รู้ว่าโค้ดอะไร
เขียนชื่อคนเป็นค่ะ
เขียนชื่อคนเป็นเขียนชื่อคนตายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่สวยเท่าไหร่นะครับเนื้อทองเหลืองไม่สวยเท่าไหร่ ดำดำด่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ่ายไว้เพื่อเป็นความรู้ในอนาคตข้างหน้า เดี๋ยวจะค้นหากันใน YouTube ค้นหาใน YouTube ใน Google <laughs> เพื่อจะเจอ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมหาก่อนว่าจะเอารุ่นไหนมา มี เอฟ ซี ถามมาว่าพิมพ์อะไรพิมพ์ต่อหรือพิมพ์อะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมรื้อหาก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับ นี่สองเนื้อ เนื้อเงินกับเนื้อ ทองเหลือง